โรงพยาบาลรามาธิบดี ถ้าแพทย์พยาบาลบุคลากรเกิดป่วยขึ้นมา ใครจะทำหน้าที่นี้ ด้วยเหตุผลนี้ โรงพยาบาลรามาธิบดีทำให้โรงพยาบาลตัวเองกลายเป็นองค์กรแห่งสุขภาวะ หรือ Healthy Organization สวัสดีครับอาจารย์นพวรรณ
สวัสดีค่ะอาจารย์
มันยากไหม
เดินยังไงไปถึงเป้าหมาย
ปลุกบุคลากรให้ลุกตื่นขึ้นมา ในที่สุดความยั่งยืนก็จะตามมา องค์กรแห่งสุขภาวะหรือ Healthy Organization น่ะมันคืออะไร
จะมีอยู่ หก องค์ประกอบนะคะอาจารย์เริ่มตั้งแต่นโยบาย
อ๋อ
Healthy Policy
โอ้อันนี้สำคัญ
ค่ะ Health
ผู้บริหารจะต้องเปิดไฟเขียวก่อน มีนโยบายขององค์กรนั้นสองล่ะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น Healthy Meeting มีการประชุมอาหารเบรก
อ่า
ต้องไม่เกิน สองร้อย แคลอรี่ แล้วก็มี Healthy Space
Space คืออะไร
พื้นที่สำหรับออกกำลังกายหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพ
อ๋อ อ่า สี่
ในเรื่องของแคนทีนร้านอาหารต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ ลดหวานมันเค็มมีผักผลไม้ในโรงอาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้า
Healthy Tournament
มันคือ
ค่ะ มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่
เออ สร้าง incentive แรงจูงใจให้คนมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าทัวร์นาเมนต์สุดท้ายหก
ใช่ค่ะ Healthy Workshop ค่ะ
มันคืออะไร
เราทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ทำอาหารเพื่อสุขภาพ เช่น พิซซ่าอาจจะทำด้วยไข่ขาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
หรือเป็นการสื่อสารให้คนเกิดการรับรู้มีความรู้จนกระทั่งมีทักษะในการเปลี่ยนพฤติกรรมเรียกว่า
ค่ะ
Healthy Workshop ทั้งหกตัวนี้เป็นองค์ประกอบขององค์กรแห่งสุขภาวะครับ
ค่ะ
บุคลากรของรามามันหลายร้อย
ค่ะ
อาจารย์มีวิธีการสื่อสารอย่างไรฮะ
ก็จะใช้จากเชิงนโยบายลงมานะคะอาจารย์
อ่า
แล้วก็ยังโชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส
อ่า
โดยคนไทยไร้พุง
ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์สง่าเองค่ะ กรุณามาเป็นที่ปรึกษาให้เราตั้งแต่แรกค่ะว่าต้องเดินยังไงไปถึงเป้าหมาย อาจจะถอยมาเป็นเป้าที่ทำได้ง่ายก่อนตรงนี้ค่ะ
มีคนร่วมโครงการนี้เยอะไหมครับตอนแรกๆโอ
ค่อนข้างเยอะเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
้แสดงว่าเราสามารถปลุกบุคลากรให้ลุกตื่นขึ้นมาเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วมันก็เลยเกิดนีดหรือเกิดความต้องการในที่สุดความยั่งยืนก็จะตามมาถ้าอยากจะทำองค์กรแห่งสุขภาวะมันยากไหม
ไม่ยากเลยนะคะ เราเริ่มด้วยการพูดคุยกันนับตั้งแต่ผู้บริหารเลยนะคะ
เออ
คุยกันว่าบุคลากรของเราทำได้ แล้วเราก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆหน่วยงานนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็บุคลากรของท่านเนี่ยสุขภาพดีด้านร่างกายด้านจิตใจมีความสุขในการทำงานนะคะ ก็จะลดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาผลลัพธ์ของการทำงานก็ดีขึ้นด้วยนะคะทำงานอย่างมีความสุขค่ะ
เออ ครับ
อันนี้เป็นเชิงประจักษ์เลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการรู้รายละเอียดกระบวนการที่จะทำให้องค์กรของท่านเป็นองค์กรแห่งสุขภาวะติดต่อ ช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ